สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมตลาดกลางเมืองตรังกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของตลาดกลางเมืองตรัง และบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ ตลาดนัดกลางเมืองตรังจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นจนถึง สามทุ่ม มีทั้งดนตรีสดเครื่องดื่มและของกินมากมายครบจบในที่เดียวเลยค่ะ และยังเป็นศูนย์รวมของวัยรุ่นคนทำงานหรือพาครอบครัวมานั่งฟังเพลงกินของอร่อยๆพร้อมถ่ายรูปเช็คอินค่ะ จะพาไปดู สาม ร้านที่มาตลาดกลางเมืองแล้วต้องห้ามพลาดกันนะคะ ร้านแรกก็จะเป็นร้านมะพร้าวปั่น น้ำมะพร้าวของเขาหอมอร่อยสดชื่นมีประโยชน์และตอบโจทย์คนรักสุขภาพมากเลยค่ะ และร้านที่สองนะคะก็จะเป็นร้านสถานีชาบูปิ้งย่างค่ะ ร้านนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดสุดๆ แถมราคาถูกแค่ไม้ละ สิบ บาทเองค่ะ มีให้เลือกมากมายหลายอย่างแถมน้ำจิ้มของเขานะคะก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูร้านที่สามกันนะคะ ก็จะเป็นร้านซูชิค่ะ ซูชิของเขานะคะ เพียงแค่ชิ้นละ ห้า บาท และมีให้เลือกมากมายหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซูชิหน้าแซลมอน ซูชิหน้าปูอัด หรือซูชิหน้าไข่หวานเป็นต้นค่ะ และทางร้านมีโปรโมชั่นหากลูกค้าซื้อครบ สิบ ชิ้น ทางร้านแถมฟรีให้อีก สอง ชิ้นกันเลยค่ะ และอย่าลืมมาเที่ยวตลาดกลางเมืองตรังกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ